น้องแบ๊ววิเคราะห์มวยไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วนะ แล้วก็สวัสดีพี่แฟนหมัดมวยทีเจ็ดสีนะ ก็เล่าไปครั้งที่หนึ่งนะ ก่อนอัปเดตมวยไทยเจ็ดสีให้ฟังนะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยกสองสี่หรือพักยกยี่สิบสี่จบครบเครื่องเรื่องกีฬามวย มีมวยเดี่ยวมีสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคงจริงใจน้องแบ๊วการันตีที่มานะคะ แอท พี เอ เค สองสี่ แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ฝากถอนโอนไวระบบออโต้ได้ง่าย ต้องพักยกคุณภาพผู้สนับสนุนรายการ แอท พี เอ เค สองสี่ อย่าลืมนะคะ ก็เพื่อไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆนะฝากกด Subscribe ติดตามช่องไว้เลยนะ เวลาลงข้อมูลมวยดีๆ จะได้ไม่พลาดนะสำหรับคนที่ชอบฟังข้อมูลมวยหนูนะ ก็คงฟังจนรู้ใจรู้ทางมวยหนูรู้ภาษามวยหนูฟังหนูรู้เรื่องแล้วนะ ก็สไตล์หนูนะ คนฟังเขาก็ได้ความรู้รอบตัว คนไม่ฟังเขาก็ไม่ได้นะคะ
ไม่หวังให้ใครชื่นชม หากล้มยืนได้ ไม่ให้ใครเดือดร้อน หนูออดอ้อนใครไม่เป็น
ก็ต้องยินดีกับแชมป์คนใหม่ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะ เพชรหนึ่ง ก็สมราคาแชมป์สม กับเข็มขัดเส้นนี้ทุกๆประการนะ ก็มองว่าเก่งทั้งคู่นะ อย่างเพชรสังวาลก็ไม่ต้องเสียใจนะ ก็มองว่าเก่งนะ เดี๋ยวคงจะมีผู้ใหญ่นะให้ชิงแชมป์เวทที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ จะได้ไม่เหนื่อยนะ สู้กันดีมากๆนะคะ หนูมองว่ามวยคู่นี้นะ เพชรหนึ่งนะคะ กับ เจ้าเพชร สังวาลนะเก่งพอๆกันไม่มีอะไรล้ำกันเลยนะ แต่ที่ล้ำกันที่ได้แชมป์ก็คือเขาแข็งแรงเขาอดทนเขาไม่ยอมหล่นไม่ยอมร่วงไม่ยอมให้นับนะเขาลุกไวมันอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะคะก็ตัดสินไปแล้วก็ให้เกียรติคนเป็นแชมป์ค่ะ คู่หนึ่งก็ต้องปรบมือให้คนเก่งนะคะ ก็ เจ้าตำนานสยามนะก็ได้เกิดนะได้ขึ้นชั้นเลยนะคะและคู่สองนะก็มีวินาทีนับน็อกเกิดขึ้นจริงๆ ก็เป็นกำลังใจให้ปูตินนะดีใจกับไทยแลนด์และคู่สามก็เป็นประจำคาดเก่าเอาอยู่ค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย เจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็จัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร และก็เดียเกียรติเพชร ผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี เวลาเดิมทุกวันอาทิตย์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณคู่ที่หนึ่งอัปเดตล่าสุด พายุทรายโชติบางแสนเจอกับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงพิกัดชก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์และคู่ที่สองนะ แป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะเจอกับศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ไม่รู้คู่นี้คู่หนึ่งหรือคู่สองนะเดี๋ยวค่อยสลับกันหน้าก็พูดไปก่อนนะและคู่สามรองคู่เอกนะสิทธิชัยสอเดชปันเจอกับเมาคีวันของโอพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ค่ะส่วนคู่สี่คู่เอกของรายการพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์นะเจอกับเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะ ก็เริ่มคู่ที่หนึ่งไม่รู้ว่าสลับคู่หรือเปล่านะก็พูดไปก่อนนะ พายุทรายนะคะวันนี้เจอกับฉัตรชัยน้อยนะมุมแดงวันนี้เป็นเจ้าพายุทรายโชติบางแสนนะ ก็มาทวนประวัติสักนิดนะอายุ ยี่สิบ ปีฟอร์มกำลังสดนะส่วนสูงวัดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนเป็น มวยมาจากอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะก็ขึ้นชั้นมาชกกับฉัตรชัยน้อยก็ถือว่า ขึ้นชั้นมานะคะก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องเป็นมวยฝีมือนอกได้ในดีนะ ก็ซ้อมที่วอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสามกิโลเวทที่น้องโชคแล้วเก่งหนึ่งร้อยสามสิบไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ค่ะเจ้าเพชรขวัญชัยวอสุขสันต์นะหรือเจ้าพายุทราย วอสุขสันต์นะ คนคนเดียวกันเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือคล่องครบเครื่องเปิดเกมแต่ดักต่อยแรงบู๊ดุดันหมัดหนักศอกแรงพี่ชายขุนศึกคนกำแพงเพชรนะก็มาเจอกับฉัตรชัยน้อยหนูมองว่าน่าจะขึ้นชั้นนะเพราะเห็นชกที่ศึกเกียรติ พี พี ที วี เกียรติเพชรนะวันนี้มาชกช่องเจ็ดสี หนูคิดว่าน่าจะชกคู่สองมั้งหนูอาจจะสลับผิดนะก็ฟังไปก่อนนะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะพายุทรายโชติบางแสนนะ ก็เคย ชนะคะแนนดอกไม้แดง ไมอามี่คอนโดบางปูนะคะที่ศึกท่อน้ำไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์แล้วก็มาชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์มาแพ้คะแนนปราบดาแอสสันปะตองที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรล่าสุดนะมาชนะคะแนนฟ้าเพชรเทพภาคินที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ วันนี้มาเจอฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงหนูมองว่าน้องขึ้นชั้นมาเจอนะเพราะฉัตรชัยน้อยเขาฟอร์มดีนะอายุสิบเก้าปีนะเป็นมวยรุ่นน้องปีหนึ่งนะ แต่ฟอร์มหนูก็มองว่าเบอร์มวยน่าจะดีกว่าและเป็นมวยจากสงขลาและการผ่านมวยกว่าเจ็ดสิบครั้งเป็นมวยขวาวันนี้เจอกับมวยซ้ายนะขวากับซ้ายเจอกันก็เป็นมวยฝีมือหลากหลายทั้งคู่นะน้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโลซ้อมที่เกียรติเพชรนะนั้นเวทที่ชกแล้วเก่งนะร้อยยี่สิบห้าไม่เกินร้อยสามสิบสองปอนด์มองว่าเป็นเวทเก่งเขานะวันนี้นะเจ้ากินดีเอ๊ะเจ้าฉัตรชัยน้อยกินดีหาดใหญ่หรือห้าแสนเล็กพยัคฆ์หมู่เก้าแล้วคนเดียวกันเป็นมวยสูงยาวมวยขวาจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาเจอกับมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางวงในดีนะแดงนะ ก็สามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยชนะคะแนนฮาดิสอจิตสนองชาตินะศอกบวกศอกกันเลยนะคะก็เจ้าฮาดิสยุบช้าไปปลาย แล้วก็มาเจอกับฉลามเพชรนะร้อยยี่สิบห้าปอนด์ก็มาชนะแตกแล้วนั้นนะเร็วกว่านะเจ้าฉลามเพชรดูช้าๆนะที่ช่องเจ็ดแล้วล่าสุดมาชนะน็อกยกสองเลิฟอินภูทานรีสอร์ทนะ คู่นี้นะคะก็ เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาเจอกันเบอร์มวยหนูมองว่าชัดชัยน้อยนะ เขามาก่อนแล้วเป็นมวยเกียรติเพชรด้วยนะ เขาก็ชนะมารวดนะมวยมันจะชนะตลอดไปไม่ได้นะก็ต้องสืบก่อนนะคู่นี้ชอบไปก่อนที่ชัดชัยน้อยค่ะแล้วเดี๋ยวคือวันศุกร์วันเสาร์ค่อยมาว่ากันใหม่ และคู่สองนะก็แป๊บซี่ซูจีแบบหมี่เกี๊ยวเจอกับศิลาราชนะคู่นี้เพิ่งเจอกันมานะเจ้าแป๊บซี่เป็นฝ่ายชนะแล้วก็มา มาล้างตากันที่เวทีเจ็ดสีนะมุมแดงนะแป๊บซี่อายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเป็นมวยจากพนมดงรักมวยสุรินทร์นะการผ่านมวยกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะเป็นมวยขวาครบเครื่องนะเจ้า เป๊ปซี่เกียรติบ้านไผ่หรือเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะคะก็น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลซ้อมที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะ น้ำหนักเวทชกลกเก่งนะร้อยสิบไม่เกินร้อยสิบเก้าปอนด์ เป็นมือขวานะวันนี้มวยขวาเปิดเกมสาดแข้งว่าคอขวางหน้าแทงแรงดีหมัดหนักศอกแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งกว่านะ ก็เก่าเกมนะเจอมวยบู๊แบบเจ้าศิลาราชเหมือนกันนะบวก กันนะสู้สนุกวันนี้มาล้างตากันนะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยแพ้สิงห์สุราษฎร์ออุดรนะร้อยแปดปอนด์แล้วก็มาชกร้อยเจ็ดปอนด์นะ มาชนะศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะที่มวยไทยเกียรติเพชรล่าสุดนะมาชนะน็อกยกสี่ยอดสยามจอพัชริยากีฬาสยามสุรินทร์ที่ศึกเจ้าน้ำไทยร้อยสิบปอนด์นะวันนี้มาแก้มือกับเจ้าศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะมุมน้ำเงินนะ ก็เป็นนักชกอายุสิบหกปีมวยรุ่นน้องนะแต่เก่านะ ก็เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะคะ มีวินาทีทองบ่อยๆนะช่วงนี้ฟอร์มสดนะก็ขึ้นชั้นมามีก็ได้ยินชื่อชื่อมาปีสองปีแล้วก็ถือว่าชั้นมวยดีนะน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสองกิโลซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์นะเป็นมวยซ้ายครบเครื่องการผ่านมวยน้อยนะสามสิบครั้งแต่มวยครบเครื่องมันไม่ได้อยู่ที่การผ่านมวยมันอยู่ที่หัวใจนะเป็นมวยศรีสะเกษเจอกับสุรินทร์นะส่วนสูงได้ร้อยสิบหกเอ้ยร้อยหกสิบหกนะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยแพ้คะแนนสอนธนงนะ รถเสือจ่าเจตนะร้อยเจ็ดปอนด์แล้วมาชกร้อยเจ็ดปอนด์นะมาชนะน็อกยกสี่สุกหน้าแพ้เมืองชนที่มวยไทยเกียรติเพชรล่าสุดชกร้อยเจ็ดปอนด์มา แพ้คะแนนเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะ ที่มวยไทยเกียรติเพชรวันนี้มาแก้มือกันนะก็เป็นมวยครบเครื่องเหมือนกันนะคะเขามองว่าไฟนี้ไฟล้างตานะนะ มันออกได้ทั้งสองนะเขาสู้กันสนุกนะถึงได้มาต่อกันที่ช่องเจ็ดนะเดี๋ยวขอสืบก่อนคู่นี้ก็ชอบไปที่คนชนะก่อนนะเคยชนะมาก็ได้เปรียบนะชอบไปที่เป๊ปซี่ก่อนค่ะ และคู่สามรองคู่เอกนะสิทธิชัยสอเดชพันธ์เจอกับเมาคีเพชรสี่หมื่นนะหรือปันของโอมนะคะว่ามุมแดงวันนี้เป็นสิทธิชัยสอเดชพันธ์วันนี้นะเขาฟอร์มไม่ค่อยสวยนะช่วงนี้น่าจะลดชั้นไม่ใช่ลดชั้นดิมาชกคู่สามหนูมองว่าเป็นงานง่ายนะปกติชกอยู่คู่เอกนะก็เป็นนักชกอายุยี่สิบปีนะก็มวยตัวนี้หนูก็ติดตามมานานนะคะแพ้ชนะหนูก็ค่อนข้างรู้ทางมวยนะต้องสืบดีๆก่อนวันนี้ก็เล่าไปก่อนนะอายุยี่สิบปีห่างเวทีกว่าสองเดือนยี่สิบห้าวันเป็นมวยมาจากกันตังจังหวัดตรังนะการผ่านมวยกว่าหกสิบครั้งส่วนสูงนะ ร้อยเจ็ดสิบสองเซนนะหัวจิตหัวใจบู๊สู้ดีเป็นมวยขวามวยบู๊นะซ้อมที่สอเดชพันธ์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบสองกิโล ก็เป็นมวยเข่านอกได้ในดีหมัดหนักศอกแรงเข่าในเหนียวหนึบหนักบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งถ้าตกเป็นรองสู้ ปลายๆนี่ไม่ไม่ค่อยแพ้นะเวลาเขาตกเป็นรองเขาสู้จนชนะนะสามฟอร์มล่าสุดของเขาเคยแพ้คะแนนเก้าล้านสจแดนระยองร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ที่ช่องเจ็ดนะแล้วก็มาชกร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มาชนะได้มาแพ้เพชรกิติที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดมาแพ้เมาคีบอลของโอมนะวันนี้ก็มาแก้มือกันที่เวทีเจ็ดสีคู่สามนะเมาคีบอลของโอมวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะอายุยี่สิบสามปีเป็นมวยรุ่นพี่ส่วนสูงเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้สองเซนนะ ก็เพิ่งชนะกันมานะเป็นมวยกระบี่นะการผ่านมวยดีกว่ากว่าหนึ่งร้อยครั้งก็เป็นมวยไฟเตอร์นะซ้อมที่เพชรสี่หมื่นจังหวัดนครศรีธรรมราชน้ำหนักปล่อยหกสิบสามกิโล ปกติเขาชกอยู่ร้อยสามสองไม่เกินร้อยสามแปดปอนด์ลดเวทมาชกนะเป็นมวยขวามวยเข่าขวางหน้าแทงแรงดีหนูมองว่าเขาช้าเขาฝีมือดีอ่ะ เขาฝีมือดีแต่เวลา เวลาเขาฉายเขาผมมองว่าเขาเขาออกเน้นๆแล้วมันแลดูช้ากว่าคู่ต่อสู้นะเวลาจะพลิกแพ้นะ เป็นมวยเข่าที่แบบครบเครื่องนะสามฟอร์มล่าสุดของเมาคีเคยแพ้ เพชรเหนือเข้าไม่ติดเลยนะวันนั้นที่มวยไทยเจ็ดสี่ร้อยยี่สิบแปดปอนด์แล้วก็มา แพ้ เพชรเหนือต๋องขาวเชียงใหม่อีกที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรร้อยยี่สิบเก้าปอนด์และล่าสุดมาชนะสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะวันนี้มาแก้มือกันใหม่นะเข่ากับเข่าเหมือนกันนะครบเครื่องแต่มองว่าความเป็นมวยฝีมือช้ากว่าอยู่ที่เมาคีแต่เขาเคยชนะมาคู่นี้หนูชอบไปที่สิทธิชัยก่อนนะเดี๋ยวว่าค่อยว่ากันขอสืบมวยก่อน และคู่สี่นะคะพรเสน่ห์เจอกับเพชรอภิชาติหรือเพชรแสนแสบวันนี้นะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์นะก็อยู่มุมแดงนะคะหนูก็มองว่าเขาเป็นมวย ของเกียรติเพชรแบบดูแลไว้อะแบบป้อนเขาเรียกว่าอะไรนะป้อนโปรแกรมให้ตลอดนะหนูมองว่าเขารักเจ้าพร เสน่ห์นะเกียรติเพชรเนี่ย ก็อายุยี่สิบหกปีนะความพร้อมห่างเวทีกว่าสองเดือนสิบวันนะวันนี้ได้ชิงแชมป์นะส่วนสูงว่าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนไฟล่าสุด โชว์ไว้ดีนะคะก็เป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชการผ่านมวยกว่าหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยขวามวยเข่า ก็เป็นมวยเอกของค่ายสอภูมิพัฒน์แล้วก็น่าจะเป็น มวยที่เกียรติเพชรรักนะคะดูแลอยู่นะป้อนงานไอ้ป้อนโปรแกรมให้ตลอดนะคะเป็นมวยขวาเข่าในเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าแทงแรงดีหมัดหนักศอกแรง อึดถึกทนนะคะเหนียวหนึบหนับเลยสามฟอร์มล่าสุดเคย แพ้คะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์แล้วก็มาแพ้คะแนนเก้าล้านสจแดนระยองแล้ววันนั้นแพ้ไปปลายเขาเคยชนะเก้าล้านมาก็มาแพ้คืนล่าสุดมาชนะชาติยักษ์ศักดิ์สตูล หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะสู้จนชนะเลยนะชนะแบบพลิก เขาเรียกไม่ใช่พลิกมากอ่ะก็ชนะเพราะเพราะความอึดความขยันเขาแหละ วันนี้เจอกับเจ้าเพชรแสนแสบนะหรือเจ้า เพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะน่าจะมาจดเซ็นสัญญากับค่ายนี้ใหม่นะออกจากสจารุวรรณนะอายุยี่สิบสามปีส่วนสูงได้ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบเจ็ดเซนเตี้ยกว่านะเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้สามเซน ก็เป็นมวยอุบลไม่เจอมวยใต้กันผ่านมวยน้อยกว่านิดหน่อยแปดสิบครั้งเป็นมวยสมบูรณ์เตะขาต่อยหมัด ก็ต้องดูทางมวยเจ้าเพชรแสนแสบก่อนนะว่าเคยแพ้มวยเข่ามาหรือเปล่าวันนี้ก็เล่าไปก่อนนะน้ำหนักไปหกสิบสี่กิโล วันนี้นะมาสวมสีเสื้อนะคะอภิชาติมวยไทยยิมนะน่าจะเซ็นสัญญาใหม่ซ้อมที่อภิชาติมวยไทยยิมจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าเพชรแสนแสบอภิชาติมวยไทยหรือสจโต้งปาจีน ชื่อเดิมนะเป็นมวยซ้ายมวยเข่าเหนียวหนักเปิดเกมแต่หนักต่อยแรงมีวินาทีทองเกิดขึ้นตลอดนะก็ต้องไปย้อนฟอร์มอีกหน่อยนะเพราะว่ารายการไม่ค่อยต่อเนื่องนะจำไม่ค่อยได้นะแต่รู้ว่าเขาเป็นดาวดังมาก่อน ก็เคยแพ้คะแนนอัตชัยนะที่ศึกเจ้าน้ำใจหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์แล้วก็มา ชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อหลวงต้มชนะมวยเข่า ที่สัญจรล่าสุดหน้ามาชนะนอกยกสามสิงห์สอโชคมีชัยเจ้าสิงห์เขาเป็นมวยเข่าแบบครบเครื่องนะคู่นี้ชอบไปที่มุมแดงก่อนค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนหนูสังเกตเอานะหนูมองว่าพรเสน่ห์นี่เป็นมวยที่แบบเกียรติเพชรดูแลอยู่นะแบบเอ็นดูเลี้ยง เลี้ยงดูแลดีแบบป้อนป้อนป้อนโปรแกรมมวยให้นะเวลาให้มาชกแทนมาอะไรเขาก็มาตลอดนะเขาเป็นมวยที่น่ารักไม่หือไม่อือนะแล้วเขาอายุประมาณนี้ก็ถ้าเป็นมวยของเกียรติเพชรดูแลเอ็นดูนะก่อนแขวนนวมก่อนอะไรเขาก็คงจะถึงเวลานะเกียรติเพชรอาจจะอยากให้เขาได้แชมป์สักเส้นนะคู่นี้ชอบไปที่มุมแดงก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันก็คิดมุมนี้ไปก่อน ฟันธง ตอนแรกหนูนึกว่าคู่นี้ให้จัดชิงแชมป์ก็ไม่ใช่นะเข้าใจผิดนะคะก็คู่เอกปกตินะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะก็เล่าไปก่อนชอบครั้งที่หนึ่งนะคู่ที่หนึ่งนะคะหนูก็ชอบไปที่เจ้าฉัตรชัยน้อยไปก่อนนะคะและคู่สองก็ชอบไปที่เป๊ปซี่เคยชนะมา ส่วนคู่สามนะชอบไปที่สิทธิชัยเคยแพ้มาแต่เป็นมวยชอบหนูนะก็คือชอบไปก่อนเดี๋ยวสืบก่อนสรุปวันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและคู่สี่หนูก็มองแบบนี้นะจัดเหมือนแบบเก็บเพชรรักเขาอะ แบบดูแลป้อนโปรแกรมให้เรื่อยๆนะคะชอบที่พรเสน่ห์ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคืนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ หนูก็เล่าไปก่อนค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ
สามสองลองครับผม ต่อมา สามสองล่อง สามสองล่อง ไก่ตีมิตรขบเปลือกมันยังอยู่ได้เด้อสิบอกให้ คนเฮามีแค่ใจมันบ่พอ อีหลาเอ้ย ความรักของเด็กบ้านนอกกระโปงคนหนึ่งครับผม ส่งสารนี้ไปถึงพวกที่ชอบทำตัวไฮโซหน่อยก็แล้วกันด้วย